เฮ้ย แบบนี้นี่มันชนมาโอ้โหจบแล้ว ขายไม่ได้แล้ว ไม่ขายปิดคลิป หล่อเล่นปะโทมันแค่นี้ทุกคนมันเป็นรอยของชุดแต่งตัวนี้เป็นสเกิร์ตเนาะมันเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับมันมีบ้างแหละรอยถลอกปอกเปิกนะฮะมีนิดๆหน่อยๆเวลาเราขับรถรถมือสองมันมีบ้างตามการใช้งานขูดฟุตบาทอะไรแบบนี้ แต่โครงสร้างหลักโครงสร้างใหญ่ ๆ มันต้องไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะครับเพราะว่ารายละเอียดพวกนี้เนี่ยมันเก็บงานได้ไม่ต้องซีเรียสวันนี้เราอยู่กับโอ้โหลืมบอกเลย Civic FE ตัวใหม่ล่าสุดหรือตัว Minor Change นั่นเองนะครับหน้าตาแบบนี้เป็นเครื่องยนต์ ESEV มาดูการลายล้อแม็กตัวใหม่จะเป็นแบบนี้หัวกระจกดำนะครับกุญแจ keyless เนอะแล้วดูภายในนะ นี่เบาะหนัง Alcantara แบบใหม่สวยๆเดินตะเข็บด้ายแดงเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า แล้วดูแผงแอร์มีสีแดงด้วยเฮ้ยดูโครงสร้างกันหน่อยครับชัดทุกจุดนะบ่งบอกว่ารถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา มันมีแค่ร่องรอยตามการใช้งานและที่สำคัญร้านเราปรับสภาพให้ด้วยไงอะดูเบาะหลัง มีแอร์หลังด้วยนะน่ะเฮ้ยขอดูโครงสร้างหน่อย เห็นไหมเม็ดอาร์คชัดเจนรอยคีบทุกอย่างครบนะครับ ถัดไปดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าจ้าเลขไมล์เท่าไหร่เนี่ยอยากรู้เลยนะเนี่ยเซ็นเซอร์ถอยมีให้นะครับ กล้องถอยก็มีให้เปิดท้ายขึ้นมาตัว ESEV มันจะพับเบาะได้เนี่ย ดึงปั๊บพับเบาะได้เลยนะครับเบาะฝั่งนู้นนะอุปกรณ์ทุกอย่างต้องครบแบบนี้ด้วย ในราคาค่าตัวเท่าไหร่ดี อันในคลิปนี้1,99,000 บาทไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครทักมานะ ผมอาจจะมีสิทธิพิเศษสำหรับให้ลูกค้าทักมาก่อนแล้วกัน <laughs> เอาไว้เป็นลูกเล่นแล้วกันเผื่อให้ลูกค้าทุกคนทักเข้ามาหาพวกเราเยอะๆนะครับ มาดูกันเดี๋ยวพาดูเลขไมล์ด้วยคันนี้เลขไมล์น้อยเขาบอกว่าเลขไมล์แค่หลักหมื่นโล ไม่รู้หมื่นเท่าไหร่เดี๋ยวพาดูพร้อมกันดูโครงสร้างกันก่อน เห็นไหมโครงสร้างเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ และเลขไมล์อย่างที่ไอ้บอกว่าหลักหมื่นหลักหมื่นจริงหรือเปล่าขออนุญาตนั่งนะครับ เฮ้ย 12,683 กิโล ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อไหร่อุ๊ยยาเพิ่งเข้าตรวจเช็คระยะมาเมื่อ 12,000 กิโล ตอนนี้ 600 โล ขับมา 600 โล แล้วเราก็ได้รถมาเลยครับ โอ้โหใหม่กริบเรียกได้ว่าใหม่กริบ โอ้โหกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยครับ แล้วตัวนี้นะได้ลำโพง Bose แล้วด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะลำโพง Bose นะครับ หน้าจอมี Google Assistant มี LaneWatch ให้แบบนี้ดูดิ นี่ Google โอ้โห มีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย โหมดสปอร์ต normal eco มีหมดนะครับ พร้อมกับระบบ NDV ด้วยนี่คือปรับตั้งค่าตามต้องการได้เลยว่าเราชอบแบบไหนนะครับ นี่แหละ รถสวยๆ มันต้องแบบนี้ทุกคน ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า คันนี้จะได้เครื่องยนต์ 2.0 EHEV นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆ เสียงหมดมากจริงไง ประหยัดจริงอะดูครับหัวน็อตเห็นไหมต้องไม่ขยับแบบนี้รับประกันโครงสร้างนะครับว่าไม่เคยชนหนัก ระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆ ก็ไม่ต้องกลัว